เนี่ย
นี่
เลือดตลอดเลย
พี่ตู้ชอบไหมพี่ตู้
เมื่อกี้เห็นเลือดมันอยู่ตรงตาของมันน่ะ
โอ้บอกพ่อสิ
มีจระเข้ด้วย
พี่ตู้บอกพ่อสิ
บอกพ่อสิบอกพ่อก่อน
มีจระเข้ตรงนั้นด้วย ไอ้ตรงนั้นมีจระเข้ตรงนั้นด้วย
บอกพ่อสิฮิปโปใหญ่ไหม
บอกพ่อก่อนบอกพ่อก่อนพี่ บอกพ่อก่อนถ่ายให้พ่อดูเนี่ย
เนี่ยบอกพ่อที่พ่อฮิปโปใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
อยู่ในนี้บอกว่าอยู่ในนี้ ชี้ด้วยชี้ด้วย
อากิ
นี่ชี้อย่างนี้
อากิอุ้ม
ก่อนอากิอุ้มให้มันเห็นก่อน
นี่
ไม่เห็นหรอกมันไม่มาหรอกไม่มาหรอก
นี่
ชี้ให้ดูหน่อย
พ่อก็สูงเกินไป
<laughs> นี่พ่อ
มันไม่ถึงบอกพ่อสิพ่อฮิปโปตัวใหญ่อยู่ในนี้นะพ่อ
คุณพ่อฮิปโปตัวใหญ่อยู่ในนี้คุณพ่อ
แม่ด้วย
ตัวใหญ่
เออ
แม่ ฮิปโปตัวใหญ่นี่จ้าจุดนะ อันนั้นคือ